สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ Facebook สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และผู้ติดตามครับ วันนี้พา พี่น้องมาติดตามทวีชัยภาพยนตร์นะครับ ทวีชัยภาพยนตร์ คืนนี้จะฉายอยู่ที่บ้าน หนองตาไก้ ตำบล หนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์
กราบ
วันนี้มา ถึงอำเภอนางรองนะฮะ ถึงอำเภอนางรอง
ไปพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวพาพี่น้องเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับ
อะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ก็ยังไม่ดึกนะครับ เวลาประมาณ 6:45 นาที ทางเจ้าภาพ
สัมมา
ก็กำลังจะทำพิธีนะครับผม
สัมพุทธัสสะ ยามหังสัมมาสัมพุทธังภะคะวันสรณังคะโต
วันนี้ทีมงานทวีชัย มาทำการจัดฉายงาน
อิมินาสกาเลนะ
ฉลองอัฐินะครับ
ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ
ร้านค้าเยอะนะครับ
ยามหังสวาคาตังภะคะวะ
ร้านค้าเยอะ
ธัมมังสรณังคะโต อิมินาสกาเลนะ
ก็ติดตามชมวิดีโอทาง YouTube ได้นะครับกับ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ช่อง Winai Sutthi นะครับ
ยามหังสุปฏิปันนังสาวกสังสรณังคะโต
นี่นะครับบ้านเจ้าภาพ บ้านเจ้าภาพครับ
อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ในหน่วยของทวีชัยภาพยนตร์
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ตอนนี้เจ้าภาพ กำลัง
ธัมมังนัมสสามิ
ทำพิธีนะครับ พระภิกษุก็จะ
สุปฏิปันโน
เจริญพุทธมนต์
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เย็นนะฮะ งานฉลอง
สังฆังนามา
อัฐินะฮะ
ม
งานิฉลองอัฐิ
มยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมยังพันเต
เดี๋ยวสักครู่ทาง เจ้าภาพแล้วก็พระภิกษุก็เจริญพุทธมนต์นะครับผม
วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห
แต่ทางทีมงานทวีชัย
ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเต
ตอนนี้หยุด งดใช้เสียงก่อนนะครับ
วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นี่เสียจันนะครับผม โอเคไลฟ์สด ไม่มีแล้ววันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รอด ร้านค้านะครับตลอดแนวทางนะครับข้างทาง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ถนนดำ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดินได้ข้างเดียวนะครับรถ
นะโมตัสสะ
อีกข้างเป็นร้านค้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวไปดู เจ้าภาพ ตอนนี้กำลัง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระกำลังจะเจริญพุทธมนต์เย็นนะครับผม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่สาวสวยนะครับ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เจริญพุทธมนต์เย็นนะครับผม
สรณังคัจฉามิ
เจริญพุทธมนต์เย็น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เจริญพุทธมนต์ ตอนเช้าก็
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ฉลองนะครับฉลองอัฐิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ภาษาเด็กๆนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สวมสไลเดอร์
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปองๆนะครับ เจ้าของอยู่ที่บ้านแซะซอนะครับตำบลสนวน
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดีดีดี วันนี้ทวีชัยก็งดใช้เสียงนะครับ
อาทินนาทานาเวรมณี
ทางเจ้าภาพกำลัง ทำพิธีการนะครับผม
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
พิธีกรรมทาง ศาสนาเจริญพุทธมนต์นะฮะ วันนี้อาจารย์โอมมาเองนะครับผม
สวัสดีครับผม ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับวีชัย
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
แฟมิลี่ หรือทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มจัดไปอย่าให้เสีย
สิกขาปะทังสมา
ขอบคุณไปยัง
ธิยามิ
ยูทูบเบอร์ <laughs> เขมรพูดไทยย่อมพลาด
น้ำปลาปลัง
ลุงพล
มุสาวาทาเวรมณ
มีชัยโปรโมชั่นนะ
ี สิกขาปะ
ประชากร
ครับ
ทังสมาธิยามิ
ในการชมหนังไม่ค่อยเยอะเยอะทำเมกา
ทีมงานกำลังปรึกษาหารือกันนะครับว่า ยังไงดอก
สุราเมรยมัชฌะปมา ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กำลังคุยครับกำลังปรึกษาหารือกัน
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
จันตงครับ มือเครื่องฉายครับฉายลูกเดียว กำลังเรียงภาพยนตร์อยู่นะครับครับ ก็จะ ใช้ตัวไหนก่อน นี่นะครับผม ใช้ภาพยนตร์ งดใช้เสียงก่อน ยังเปิดไม่ได้นะครับทางเจ้าภาพกำลังทำพิธี หุ่น เตะไม้
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาศายะสันตัง
ครับคลิปนี้ก็ติดตามได้นะครับกับ ช่อง YouTube
ภาหายะสัพพ
Winai Sutthi นะฮะ
สัพพวินาศายะสันตังอภิธรรมังคารัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาศายะสันตังอภิธรรมังคารัง
หน้าจอนะครับหน้าจอของทวีชัย ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้สำหรับทวีชัยโปรโมชั่นท่านเจ้าภาพท่านใดที่ต้องการ หนังไปสมโภชสักจอหนึ่งนะครับเรียกใช้ทวีชัยภาพยนตร์นะฮะ ชมบรรยากาศนะครับตอนกลางภาคค่ำนะครับ เพิ่งเริ่มพิธีการนะครับ เจ้าภาพเพิ่งเริ่มนะ
ตามช่อง
อ้าว
สไลเดอร์ให้เราด้วยนะครับ
อ๋อสไลเดอร์ห้วยราชไปทางไหนเนี่ย <laughs> สไลเดอร์ห้วยราชนะครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุท
อันนี้ ทาง
ธัสสะ
ภิกษุก็เริ่มที่จะ
นะโม ตัส
เจริญพุทธมนต์แล้วนะครับ
สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโม ตัส สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท
ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
ธั สสะ สรณังคัจฉา
สวัสดีครับ
มิธัมมังสรณัง